สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในหลาย ๆ ท่านที่อยากจะทานแคลเซียมเสริมนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแคลเซียมเสริมออกมาสู่ท้องตลาดมากมาย แล้วเราจะมีวิธีการเลือกแคลเซียมเสริมได้อย่างไร วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้รับสาระความรู้ดีๆสำหรับคนที่รักสุขภาพและสนใจที่จะดูแลสุขภาพค่ะ แคลเซียมนั้นเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย 99% ของแคลเซียมในร่างกายเราอยู่ในกระดูกและฟันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะช่วยควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกายให้สมดุลและเป็นปกติ ซึ่งแคลเซียมเสริมที่มีขายกันในท้องตลาด ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหนึ่งที่ขายได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็มองเห็นความสำคัญของการทานแคลเซียมเสริมใช่ไหมคะ แต่ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมาขายในท้องตลาดมีมากมายหลากหลายยี่ห้อและรูปแบบ แล้วเราจะมีวิธีการเลือกแคลเซียมที่เหมาะกับเราได้อย่างไร อันดับแรกนะคะที่เราต้องดูก็คือปริมาณแคลเซียมที่เราต้องการในแต่ละวันค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปในวัยผู้ใหญ่นะคะก็ต้องการแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะ และในคนสูงอายุก็ต้องการแคลเซียมเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากฮอร์โมนที่ลดลงนะคะ ก็คือต้องการแคลเซียมอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีบางภาวะที่ต้องการแคลเซียมเพิ่มขึ้น เช่น ในหญิงตั้งครรภ์หรือคุณแม่ให้นมบุตรค่ะ จริงๆแล้วแคลเซียมนั้นมีอยู่ในอาหารที่เรารับประทานอยู่ในแต่ละวันนะคะ แต่ในอาหารแต่ละประเภทก็จะมีปริมาณแคลเซียมไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็มักจะนึกถึงผลิตภัณฑ์จากนม พวกชีส พวกเนย แบบที่ฝรั่งเขาทานกันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วก็มีอาหารอีกหลายๆประเภทที่มีแคลเซียมสูงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปลาเล็กปลาน้อย กุ้งแห้ง ก็คือพวกอาหารที่ทานได้ทั้งเปลือกทั้งกระดูก ถ้าเราทานเข้าไปก็จะทำให้ได้รับแคลเซียมเพิ่มค่ะ รวมไปถึงพวกผักใบเขียวต่างๆ เช่นคะน้าหรือผักกระเฉดซึ่งก็เป็นผักทั่วๆไปที่เรารับประทานกันอยู่ แต่จากการศึกษาแล้วนะคะ พบว่าในคนไทยมักจะได้รับแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ 250 มิลลิกรัมต่อวันจากอาหารเท่านั้นค่ะ และก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่รับประทานผลิตภัณฑ์จากนม แต่ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นได้ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับแคลเซียมที่ลดลงนะคะ ดังนั้นการรับประทานผลิตภัณฑ์แคลเซียมเสริมนั้น จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอในแต่ละวันค่ะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุซึ่งต้องการปริมาณแคลเซียมที่เพิ่มขึ้นจากในวัยผู้ใหญ่นะคะ เมื่อเราได้ทราบไปแล้วว่าปริมาณแคลเซียมที่เราต้องการในแต่ละวันนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราก็จะมาเลือกรูปแบบและเกลือแคลเซียมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ จะยกตัวอย่างเกลือแคลเซียมที่มีขายอยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันแล้วก็เป็นที่นิยมตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ ซึ่งเป็นแคลเซียมรุ่นแรกๆที่มีออกมาจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียม ซึ่งแคลเซียมตัวนี้จะแตกตัวได้ประมาณ 40% ค่ะ เช่นในเม็ด 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ก็จะได้ปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ 400 มิลลิกรัมค่ะ แต่เมื่อทานเข้าไปแล้วนะคะ จะดูดซึมได้ประมาณ 10% เท่านั้นค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์การดูดซึมที่ค่อนข้างต่ำและแคลเซียมประเภทนี้นะคะ ต้องรับประทานพร้อมอาหาร เพราะว่าต้องอาศัยกรดในการที่จะดูดซึม หรือรับประทานหลังอาหารอย่างน้อยไม่เกิน 1 ชั่วโมง และแคลเซียมส่วนที่ไม่ดูดซึมก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ เช่นทำให้มีอาการท้องอืดหรือท้องผูกได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนตนั้นในปัจจุบันก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดแข็ง หรือว่าจะเป็นแบบเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะ หรือในบางบริษัทก็จะทำออกมาเป็นรูปแบบซอฟต์เจลาตินนะคะ ก็คือเป็นแคปซูลแบบนิ่ม แล้วก็มีการผสมสารอื่นๆเข้าไปนะคะ อย่างเช่นยี่ห้อนี้ก็มีการเสริมวิตามินดีให้ด้วย ซึ่งก็จะช่วยในการดูดซึมแคลเซียมคาร์บอเนตได้ดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงในบางครั้งก็จะมีแบบที่เป็นแคลเซียมเม็ดฟูนะคะ ซึ่งจะต้องเอาไปละลายน้ำก่อนนะคะ ให้มีการแตกตัวแล้วก็ดื่ม ซึ่งถ้าเป็นแคลเซียมแบบเม็ดฟูนะคะ ก็จะมีการผสมวิตามินอื่นๆเข้าไปนะคะ อย่างยี่ห้อนี้ก็มีเป็นวิตามินซีนะคะ วิตามินดี แล้วก็มีเสริม B6 ให้ด้วยนะคะสำหรับความแตกต่างในแต่ละรูปแบบนะคะ ก็ขึ้นกับความชอบเลยค่ะ แล้วก็ความสะดวกในการรับประทานนะคะ ในบางคนก็บอกว่าไม่อยากกลืนเม็ดแคลเซียมใหญ่ๆ อาจจะชอบแบบเป็นน้ำมากกว่า ก็ใช้เป็นแบบเม็ดฟู แล้วก็รสชาติที่เติมวิตามินซีลงไปก็อาจจะทำให้รสชาติดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเชื่อว่ามันทำให้มีการดูดซึมแคลเซียมที่ดีมากขึ้นค่ะ อีกเกลือหนึ่งของแคลเซียมนะคะ ที่มีการพัฒนาต่อมาก็จะเป็นแคลเซียมซิเตรตค่ะซึ่งแคลเซียมซิเตรตนี้ก็สามารถดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ เปอร์เซ็นต์การดูดซึมอยู่ที่ประมาณ 50% ค่ะ และสามารถรับประทานตอนท้องว่างได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทานหลังอาหารหรือพร้อมอาหารค่ะ แต่ราคามันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ส่วนแคลเซียมตัวต่อมานะคะ ปัจจุบันนะคะก็ได้มีการสังเคราะห์แคลเซียมขึ้นมาในรูปแบบเกลืออีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแคลเซียมแอลทรีโอเนตที่สกัดมาจากข้าวโพด ก็จะเป็นแคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือจะมีการดูดซึมได้มากกว่า 90% แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานพร้อมอาหารนะคะ ทานตอนท้องว่างได้เลย รวมไปถึงไม่ต้องใช้วิตามินดีในการดูดซึมด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแคลเซียมตัวใหม่ที่สามารถดูดซึมได้ดี แล้วก็ลดผลข้างเคียงในเรื่องของการท้องอืดท้องผูกได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ราคาก็ยังค่อนข้างแพงอยู่นะคะ ดังนั้นในท้องตลาดเองก็อาจจะไม่ได้มียี่ห้อให้เลือกมากมายนะคะ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาดูค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังสนใจจะเลือกซื้อนั้น ผลิตมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือไม่ มีเลขทะเบียนผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริคง่ายๆในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมสำหรับใครที่ยังงงๆอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะเลือกยี่ห้อไหน ผลิตภัณฑ์แบบไหนรูปแบบไหน และปริมาณเท่าไหร่ แนะนำปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรใกล้บ้านได้เลยนะคะ
ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มีมาให้ท่านดู และก็อัปเดตความรู้ให้ตลอดสำหรับคนที่ใส่ใจสนใจและรักสุขภาพค่ะ นอกจากนี้เรายังมีเพจ Facebook นะคะ ช่วยไปกดถูกใจและก็กด See First ให้ด้วยค่ะ มีคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาสาระดีๆ ให้ท่านได้ดูได้ชมตลอดเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดจองคิวได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 หรือทาง LINE @บัณฑิตคลินิก @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะและท่านใดที่มีคำถามต้องการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ตอนนี้มีแค่ช่องทางออนไลน์ให้ท่านนะคะ ก็คือทักแชทมาได้เลยค่ะ ในเพจ Facebook และ LINE @บัณฑิตคลินิกค่ะ ท่านใดที่สนใจสิทธิพิเศษ สิทธิดีๆสำหรับสมาชิก สามารถกดสมัครสมาชิกของช่องเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ